สวัสดีครับ วันนี้ EPS พามาดูเครื่องปริ้นเตอร์ brother L3551 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าอาการก็คือเวลาเปิดเครื่องแล้ว เครื่องมันดึงกระดาษออกมาเลยนะครับ หรือบางทีกระดาษก็ติดนะครับผม เดี๋ยวเราไป test ดู เปิดเครื่องกันก่อนนะครับ หรือบางทีนะครับ เวลาสั่งปริ้นนะครับ กระดาษก็จะติดชอบขึ้นมาติดอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ อันนี้เปิดเครื่องนะครับ เนี่ยครับ เปิดเครื่อง เครื่องทำการดึงกระดาษออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้พอสั่งปริ้นกระดาษก็จะติดนะครับ เดี๋ยวลองสั่งปริ้นดูนะครับ เดี๋ยวลองสั่งปริ้น test ดูสักแผ่นนะครับ นะครับ เครื่องก็ฟ้องนะครับ ฟ้องที่หน้าจอนะครับ ว่า no paper T1 นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ บางทีก็ติดเลยนะครับ อาการนี้ เดี๋ยวเรา อาการนี้เดี๋ยวเราไปดูโซลีนอยด์นะครับ จะทำการปิดเครื่องนะครับ ให้รื้อฝาข้างฝั่งซ้ายนะครับ หันหน้าเข้าเครื่องแบบนี้ให้รื้อฝาข้างฝั่งซ้ายออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวโซลีนอยด์กันนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษออกที่ถาดกระดาษให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมรื้อโซลีนอยด์แล้วก็มาดูกันว่าโซลีนอยด์มีปัญหาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการรื้อฝาข้างออกแล้วนะครับ โซลีนอยด์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โซลีนอยด์ขับชุดดึงกระดาษตัวล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ปกติแล้วถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมาโซลีนอยด์ตัวนี้จะไม่หมุนนะครับ จะไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู ดู solenoid ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ solenoid แปลว่า solenoid มีปัญหานะครับ พอมันหมุนนิดนึงปั๊บ ลูกยางดึงกระดาษมันก็ทำการดึงกระดาษไปติดอยู่ตรงข้างหน้านะครับ เพราะมันหมุนขึ้นไปแต่ว่าเราไม่สั่งปริ้นนะครับ ลูกยางไอกระดาษก็จะมาติด เครื่องก็จะฟ้องว่ามีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราไม่เอากระดาษใส่ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ เครื่องก็ ขึ้นหน้าปกตินะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือผมไม่ใส่กระดาษนะครับ เครื่องก็จะขึ้นหน้าปกตินะครับ แต่ถ้าเราใส่กระดาษกระดาษก็จะไปติดข้างในบางทีก็จะออกมาเลยนะครับ โอเคก็ให้เราทำการรื้อ solenoid ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ผมทำการรื้อออกมาก่อนนะครับ แค่เราสะกิด กิ๊บล็อกตัวนี้ครับ มันก็จะถอดออกได้ง่าย ๆนะครับ ก็ ปลดล็อกทำความสะอาดเลยนะครับ ทำความสะอาดข้างในนะครับ ผมมันน่าจะ มีปัญหาข้างในนะครับ ก็รื้อทำความสะอาดเลยนะครับปลดกิ๊บล็อกตัวนี้ก็จะถอดออกได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถอดออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ถอดแกนเหล็กตัวนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันเหนียวนะครับ มันเหนียวมันติดกันเลยนะครับ มันเป็น น้ำยาที่มันละลายนะครับ มันเหนียวติดกันก็ ใช้แอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดตรงนี้นะครับแอลกอฮอล์100%นะครับ ทำความสะอาดหน้า contact ตรงนี้นะครับ นะครับ มันเหนียวนะครับ เวลา จริงๆมันต้องล้างกันไว้นะครับ อันนี้มันต้องไม่หมุนนะครับ จริงๆ เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ก็เอาแอลกอฮอล์ทำความสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดแล้วก็มาเปิด test ดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็ประกอบเข้าแล้ว แล้วก็ได้ทำตัวนี้แล้วก็ทำตัวนี้ด้วยเลยนะครับ เพราะว่าได้รื้อออกมาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ test ดูกันนะครับ ว่า เวลาเครื่อง warm มันจะหมุนเหมือนเดิมไหมนะครับ นี่ครับ ถ้าปกติมันต้องแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เพราะว่า solenoid มันยังไม่ทำงานมันต้องไม่หมุนนะครับผม เวลาเฟืองตัวข้างในอ่ะมันหมุน แต่ว่า solenoid อ่ะยังไม่ปล่อย ขึ้นแม่เหล็ก ให้มันดูดติดกันนะครับ มันจะไม่หมุนนะครับ ตอนแรกมันหมุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test ดูกันนะครับ ดูนะครับว่ามันจะ test ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูจังหวะ solenoid มันทำงานนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเครื่องสั่ง solenoid มันจะหมุนนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องสั่งนะครับ ได้คำสั่งมาจากที่เราสั่งปริ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ปริ้นออกมาแล้วนะครับ นะครับ ถ้าสมมุติ มันไม่มีคำสั่งมันจะไม่ทำงานนะครับโซลินอยด์เดี๋ยวผมกด test ให้ดูแล้วก็ไปดูโซลินอยด์อีกครั้งนะครับ นะครับ ดูนะครับ มันจะมีคำสั่งแล้วลูกยางดึงกระดาษก็จะดึงกระดาษนะครับ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยมันต้องมีคำสั่งเข้ามาก่อน พอดึงขึ้นไปตัวนี้ก็จะทำงานร่วมนะครับ กระดาษก็จะออกมา นี่ โอเคครับผม ก็อาการนี้ถ้าใครเจอก็ไปเช็คดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ